สวัสดีครับผมตั้มจากช่อง 3 naTTT นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่กับเนื้อหาเกี่ยวกับกองทุน ARK นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอดีผมไปเจอข้อมูลมานะครับกองทุนหนึ่งซึ่งรู้สึกว่า มันแปลกแล้วก็ <laughs> น่าสนใจดีมันอาจจะแปลกสำหรับผมนะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่แปลกก็ได้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับกองทุนนี้ก็คือ Nikko AM ARK Disruptive Innovative Fund นะครับผม อ่ะ มันคืออะไรยังไงนะครับต้องบอกว่า ขอบคุณข้อมูลจากตัวของ FinSpace นะครับตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเขาก็มีการเล่าถึงว่ากองทุน ARK คืออะไรนะครับแล้วก็จะมี ที่เขาทำชาร์ตมานะว่ากองทุน 1 2 3 4 เนี่ยที่ลงทุนเกี่ยวกับ ในตระกูล ARK นะครับมีอะไรมั่งผมไปสะดุดตากับกองทุนนี้นะครับของ TMB Eastspring นะครับ Genome นะครับตัวนี้ แล้วก็ ธนชาต Eastspring 2 ตัวนี้คือกองทุนเดียวกันนะกองทุนเดียวกันแค่แยกบริษัทพอดีเขา ร่วมทุนกันจะซื้อจากไหนก็ได้นะครับ ก็ เหมือนกันทีนี้ผมขอเลือกตัว Eastspring มาแล้วกัน อ่ะทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยมัน แปลกประหลาดยังไงใช่ไหมครับก็คือ มันไปลงทุนในตัวของที่เป็นกองทุน Nikkei นะครับ ARK Disruptive Innovative Fund นะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ย มันเกี่ยวกับกองทุน ARK ยังไงคือว่า กองทุนนี้ก็คือว่า เขาประทับใจในตัวของกองทุน ARK ว่าเขาจัดพอร์ตแล้ว กองทุนเขาอะได้ผลตอบแทน 100% เมื่อปีที่แล้ว ก็เลย ขอคำแนะนำ ไปจัดพอร์ตเหมือนเขาเลย ไปจัดพอร์ตเหมือนเขาไปลงทุนในบริษัทเหมือนเขาแล้วก็เอามาตั้งกองทุนแล้วก็มาขายให้กับคนทั่วไป คือง่ายๆคือเลียนแบบเลยคือคุณทำได้แล้วได้ผลตอบแทนผมก็ขอเลียนแบบหน่อย อย่างนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะเนี่ยผมก็ หรือว่าผม เรายังไม่เก่งพอเรายังไม่รู้มันก็มีรูปแบบในการลงทุนเยอะแยะนะอันนี้โอเคเลยนะ ผมเลยตามต่อไปว่า ไอตัวเนี้ยมันลงทุนเนี้ยมันมี อะไรยังไงมั่งเอาง่ายๆเลยนะครับ เขาลงทุนในกลุ่มของอุตสาหกรรม Healthcare E-commerce Service Technology แล้วก็ e-finance นะครับ โดยบริษัทที่เขาลงทุน ด้วยนะครับ เอามา 10 บริษัทแล้วกันนะ ที่ผมจะเล่ามานะครับ ไม่รู้ว่าตัวเห็นหรือเปล่า ขยายก่อนนะ ตัวแรกคือ Tesla Tesla ครับ Tesla นะครับ บริษัทอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ มี Square ด้วยนะ มีไบตู้ด้วยนะ Spotify นะครับ พวกนี้ ก็ คล้ายๆกับว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีแล้วก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ ถ้า เรากลับไปดูที่กองทุนนี้แล้วมันมีอะไรยังไงใช่ไหมครับ ขอดูรายละเอียดของเขาเอกสารเขาดีก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะเลื่อนลงมาดูซิว่าเขา มีความเสี่ยงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนลงมาก่อนนะ ความเสี่ยงก็อยู่ที่ตัวของ 6 นะครับ หรือว่าเสี่ยงมากนะครับ เสี่ยงมากทีเดียวนะ ทีนี้ ถ้าเป็น ค่าธรรมเนียมอะไรยังไงใช่ไหมครับ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ตามโครงการอยู่ที่ 2% นะครับ แล้วก็เรียกเก็บอยู่ที่ 1.5% ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะ อย่างคลิปก่อนที่เป็นตัวของ For FinTech ก็อยู่ที่ 1.5 และเก็บจริงก็ 1% นะครับ กองทุนก็โอเคอยู่นะ ค่าโอนถ้าคุณลงทุนหน่วยลงทุนนะ ก็ 5 บาทต่อหน่วย โดยต่อลงทุน 1,000 หน่วยนะ หรือว่า อันนี้เก็บเจ็บจริงก็ 5 บาทต่อหน่วยนะ ไม่แพงไม่แพง ทีนี้ถ้าจะลงทุนนะครับ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ เงินเริ่มต้นที่ 1 บาทนะ เริ่มต้นที่ 1 บาท ก็แต่ว่ามันใช้เวลานานนะครับ 5 วัน ก็คือถ้าเป็นกองทุนต่างประเทศอ่ะ มันก็จะใช้เวลา 5 วันอยู่แล้วนะครับ ก็ ผมว่ามันก็ จะบอกว่าน่าสนใจก็ยังไงไม่รู้ ผมว่ามันก็ เป็นวิธีการลงทุนที่ อีกวิธีหนึ่งนะ ถ้าพูดถึงนะ เราไม่ต้องแบบไปสรรหาวิธี ถ้าสมมติว่าเราเจอวิธีของคนอื่นแล้วว่ามองว่าวิธีของเขามันโอเค เราก็ copy paste เลย แต่ มันจะได้ผลหรือเปล่า มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่า ตราบใดที่เราลงทุนนะ แต่ละคนมันจะมีวิธีลงทุนที่ต่างกันอยู่แล้ว ถึงแม้จะซื้อหุ้นตัวเดียวกัน ถือกองทุนตัวเดียวกัน แต่ว่าเวลาที่ซื้อหรือว่าเวลาที่ตัดสินใจขายอ่ะ มันอยู่บนพื้นฐานที่ต่างกัน ฉะนั้นผลตอบแทนยังไงกันก็ไม่เหมือนกันล่ะครับ ก็เอามาเล่าสนุกๆนะครับว่ามันก็มีกองทุนอย่างนี้ด้วยนะ ก็คือถ้าคุณ ลงทุนแล้วมันประสบความสำเร็จ ผมก็ Copy Paste เลย โอเคครับ ผมว่ามันก็โอเคนะ ในรูปแบบของเขานะครับ เขาก็มีวิธีในการที่จะเอาเงินจากนักลงทุนได้เยอะจริงๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ